สวัสดี เอฟ ซี ห้าน้อยข้อน้อยทุกคนเด้อมื้อนี้ เป็นเสาร์ของวันที่ ยี่สิบหกบ่ เช้าเลยพอดีเลย เอฟ ซี เลย จังหวะเหมาะพอดี บุญก็แล้วหมอลำก็เลิกพอดีเนาะ ไอ้จังหวะยังมาอธิษฐานว่าอย่าให้ติดให้ค่าจัก อย่างเด้อคันติดค่าก็แม่น เอาเขาอันเขามาใหม่ละสามัคคีเล่าสามัคคีนั่นละ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดอยู่ดอกก็ได้จัดอยู่หั้งว่าท่านสำเร็จดอกพี่น้องได้ ได้ผ่านไปมื้อหนึ่งมื้อนี้อาจสิได้ติดอยู่เพราะว่า ได้จัดไว้สามอย่างอยู่ได้เบิ่งสามอย่างเด้อคันมันผู้ใดได้เข้ามาติดตามก็ได้ เดี๋ยวไอ้เบิ่งฮานอยไปก่อน ตัวสำคัญ ตัวสำคัญเลยฮานอยมื้อนี้ ฮานอยวันที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวปล่อยได้เร็วแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาวไปแล้ว ขอลาวก็เห็นแล้วนี่ฮานอยมื้อนี้ ฮานอยวันที่ยี่สิบห้านี่ หลุดไปสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะพิเศษกับ พิเศษกับ วี ไอ พี พี่น้อง ตัวสำคัญหลุด สามน้อยนี่น่าสิบ่หลุดนะได้หลุดน้อยเดียว เฉพาะกิจกับคนเขายากกันติดดีดี พิเศษกับคนจัดหนักอยู่กับหลุดเสมอนี้ ว่ามีปกติ วี ไอ พี ปกติเข้า วี ไอ พี หลุด หลุดพิเศษกับ วี ไอ พี กับ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะเอาขอตรวจขออภัย มันก็จัดแจงจังไดล่ะมันเป็นประกอบกับบุญนำบ่วันนี้ดอกมัน สมาธิกะ เป็นบุญไหวเนาะก็อาจสิมันก็สิบ่มีส่วนประกอบดอกที่บางช่วงเนาะ ตั้งสิบ่เข้ามันเองนั่นล่ะ ตกว่าละมันยังสิบ่เข้าบาดนี้ก็ สติก็รวมมาหมดแล้วมัน บุญก็ก็ให้มันบุญดอกแต่ว่ามันหังบุญไหวพี่น้องเอ้ยมัน หลายอย่างเนาะ เป็น แล่นหน้าแล่นหลัง เดี๋ยวเรื่องนั้นเข้ามาเดี๋ยวเรื่องนี้มา เรียน เหนื่อย เหนื่อยล้าบัดนี้ตื่นขึ้นมาแล้วละมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อ เทศ พระเวสสันดรนั่นล่ะมื้อนี้เช้ามานี่แกงมานี่ก็เทศพระเวสสันดร มื้อแลงมากะ แห่กะหลอนก็จบบุญเดือนสี่พี่น้องเอ้ยของวัดปู่ขุนก็ได้ ก็สิไปยากวัดบ้านอื่น ก็ส่วนมากก็สิบ่ค่อยไปดอกวัดบ้านอื่นให้ ก็มีตั้งแต่ เจ้าอาวาสเพิ่นไปปู่บ่ค่อยไปดอก ปู่อยู่กับวัดนี่ล่ะอยู่เบิ่งดูแลรักษาวัด คันมีว่างก็ไปอยู่ดอกว่ามันบ่ค่อยไปดอก ตกมาสองสามปีนี่บ่ไปบ่ออกทางอื่นอยู่แต่วัด ให้แต่พระใหม่เพิ่นไป ให้พระใหม่ออก หาหูจักหาประสบการณ์ เดินทางเทศ พอได้ กล้าได้แข็งปู่สู่มาหลายมาโดนหลายปีแล้ว ให้พระใหม่พระน้อยไป เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งหน่อย ติดตามหน่อยก็มาเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบหกมาแล้ว ได้สมใจตั้งใจอยู่ดอกว่ามันสิติดสิค่า บ่ติดบ่ค่าจักอย่างบ่ว่าลาวว่าน้อยรัฐบาลก็พอบ่เป็นหยังรัฐบาลก็ ไปเรื่อยๆแต่ว่าความสำคัญรวยรายวันนี่ต้องติดต้องเห็นเนาะ เอฟ ซี ผู้ติดตามก็สิท่าเอ้า บ่เป็นหยังผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งมาเบิ่งเฉพาะกิจเริ่มแล้วเด้อวันที่ยี่สิบหก เฉพาะกิจสิมาแล้วมาเบิ่งกันเด้อมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน ไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กดแชร์ให้แน่ ไปเข้ามาแล้วก็ได้ เฉพาะกิจ จับคู่เลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เก้าหก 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 ศูนย์หก แล้วพอดีแม่พวกแม่ค้าก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของ สิไปอีกวัดต่อ หกเจ็ดมันงานหลาย งานต่อเนื่องกันเลยไหม หกเจ็ด หน้าเทศกาล บุญผะเหวดคือว่านะมันก็ต่อกันไปเลย หกเจ็ด หกเจ็ด เสียงนาฬิกาปลุกพี่น้อง หกเจ็ด หกเจ็ด สองเก้า สองเก้า สองเก้าแล้วก็ สี่ห้า สี่ห้าเวลาก็ดีพอดีเนาะ ตีสี่กว่าๆนี่งานแล้วมาล่ำเลิกตีสามพี่น้องเอ้ย สี่ห้า สามศูนย์ บุญแล้วแล้วบาทนี้เด้ ได้สมหวังกันเนาะบุญ ก็แล้วแล้ว เอฟ ซี ก็สิว่า ปู่ คือบ่ปล่อยเด็กมาน้อได้ปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสบายปล่อยอย่างสะดวกสบายแล้วบัดนี้ บ่ติดบ่คาหยัง ศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่ อันใดได้ปล่อยก็สิบ่ได้ติดได้คาละบาดนี่เบิ่งสะดวกสบาย ศูนย์เก้าวิ่ง เสียงมะเร็งเคียงข้างแม่ค้าเก็บสิ่งเก็บของไปต่อวัด ต่อไปวิ่ง เก้าหก เก้าหกวิ่ง มาหากินเนาะ ไปกันแล้วเสียงแม่ค้าโป้งโป้งเป่งเป่งแล้ว เก้าหกวิ่ง วิ่งเก้าหก กลมเน้นกลมเด่นกับเก้าหก ล่อง สี่ห้า ล่องสี่ห้า ล่องสี่ห้า ลองสี่ห้าอ้าว พิเศษ พิเศษบาทนี้พิเศษ บอกกัน เสียงดังได้แล้ว งานแล้วแล้วเด้ พิเศษ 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 จับคู่ สองสาม สองสาม หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าสามหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งห้าสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หกสี่ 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 หนึ่งศูนย์ เสียงกวด ปงปงเป่งเป่ง หนึ่งศูนย์วิ่ง วิ่ง สองสาม เฮ็ดหยังก็สะดวกเลข เบอร์จดย่ำใดก็สะดวกกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ สะดวกสบายแหละบ่ยุ่งบ่ยากหยังบาดนี้ จัด ได้ทุกเวลา เอฟ ซี รอคอยก็สิสมหวัง สองสาม สมาธิปูก็สิดีกว่าเก่า เสียงบ่ดัง สมาธิจัดเลขก็สิดี ตั้ง ได้มั่นกว่า เสียงกระอึกกระทึก เสียง เคียงเสียง สามอย่างสี่อย่างสุมกันอยู่นี่ ห้องจน สั่นดึดๆแมวน้อยก็จะ <laughs> ไปเพราะแมวน้อยก็ได้แมวก็ได้แมวกระซวงนะเด้อแมวก็ได้บาดนี้แมวน้อย ว่าแล่นหน้าแล่นหลังไปสบายสะดวกสบายกินข้าวมันก็กินดีแล้วบาดนี้ แต่ก่อนก็บ่กินข้าวมันก็ หงุดหงิดของเขาคือกันละแมวก็ได้อ้า ปกติบาดนี้ มื้อนี้เนี่ยมื้อแล้วบุญแตกเป็นแตกพี่น้องเอ้ย ปกติ สีน้อยบ่แตกสีน้อยหลายมื้อแล้ว แต่เริ่มบุญเข้ามา บ่ได้โทษบุญดอกโทษเลขมันตั้งบ่เข้าหัวจังไดก็บ่จัก แนวเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะมันต้องเข้าไหม ได้หักบ่หลุดหมด บ่ได้เมียบ้านมือเป่าดอก เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ติดตามไปเด้ออย่าหนีจากกันไปเด้อ เดี๋ยวก็รวย อยู่นำปู่ขุน รวย ได้ตึง รวยไล่วันห้าน้อย มีห้าน้อยมีเล่า สามัคคีเล่าสตามีหมดแล้วบัดเล่า วี ไอ พี มีหมด จัดให้ เฮงบ่ทันเขาล็อกเขา เลียงปานใดดอกเล่าใหม่เล่ารายวันเล่าสามัคคี แต่ว่ากำลังสิเข้าหัวตั้งแต่เข้ามาสองสามรอบหลุดไป บ่หลุดเด้เมื่อคืนนี่ก็แตกเป็นตาหน่ายแต่ว่าหังบ่ได้เอาลง มันติดการติดงานจังซี่ล่ะ หกสอง ห้า หกห้า เข้าคู่มือเด้อผู้ใด ติดต่อ ผู้ใดติดตามอดเอามื้อนี้อาจ มื้อนี้จะต้องเห็น เพราะว่าปล่อยรอบดึกบ่เป็นหยัง สวยๆจังปล่อยก็ได้ให้ปล่อยตัวนี้ไปวิทย์ก่อน หกห้า หกห้าหกแปด ห้าน้อยไปวิทย์ ไปหาน้อย ได้ตั้งลำเลยก็ ไปเลยที่นี่ หกแปดสาม หกแปด สามศูนย์ ก็บ่ทันมีคนเบิ่งหลายบ่ได้ดอกเบิ่งเจ็ดแปดสิบคนอยู่ เอฟ ซี ก็ได้สามศูนย์ เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อเล่า ลาว วี ไอ พี และลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์เข้ามาเบิ่งกันหลายๆ สามศูนย์ แปดเจ็ด ป่านนี้สะดวกแล้วละ ได้จัดแล้วจัดดีๆแล้วตาม บ่ต้อง เป็นกังวลแล้วบางหนึ่งหันปู่ก็กังวลอยู่ย่านปล่อยบ่ได้คนเป็นยังบุญได้อยู่ ทุรอบอยู่เนาะได้ปล่อยได้ทุเทียอยู่ วิ่ง เก้าหก เก้าหก คิดว่าสิ เอฟ ซี สิบ่ได้เห็น ได้เห็นอยู่ ผ่านได้ เก้าหกวิ่ง เก้าหกวิ่ง กลมเด่นเก้าหก ผู้ใดมีโชคมีลาภบ่ว่าลาวบ่ว่าน้อย หรือรัฐบาลส่งให้ปู่ ลงคอมเมนต์ให้ปู่หูจักในเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณผู้ซอยขาดสมุทรปราการล่ะ ประจำ เจ้าเก่าคือดวงจันทร์นั่นล่ะเห็นอยู่ ลำลำรวยๆเด้อดวงจันทร์เด้อ คิดสิสร้างสิเฮ็ดอีหยังก็ให้สมหวัง เลี้ยง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สู่ที่หาที่วิ่งอยู่นี่เดี๋ยวปู่สิซอยเต็มที่เด้อดวงจันทร์เด้อ เดี๋ยวถึงใกล้เวลามาปู่ก็สิให้ ปู่ใหญ่อยู่ทาง วัดปู่นี่ซอยเต็มที่เอาให้สมหวังสุอย่างเนาะดวงจันทร์เนาะ ให้ได้ ตั้งใจยังก็เอาให้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอา วี ไอ พี วี ไอ พี คนบ่ลบหลู่ครูบาอาจารย์นี่คือดวงจันทร์นี่ได้อยู่ดอกคิดหยังก็สิได้ สิเป็นผู้ชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาจับคู่ สามสี่ ถึงเมื่อนั้น ก็ต้องสำเร็จเนาะดวงจันทร์เนาะต้อง เป็นผู้ชนะ ผู้ที่ ซอย ขึ้นวิหาร เอา เอารถเอาสามสอง สามสองขึ้นวิหารซอย หูแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวก็ชนะเดี๋ยวก็เป็นของ ลูกศิษย์ลูกหานั่นละ สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ของเป็นของเฮาก็ต้องเป็นคือเก่านั่นนะคือเลขคือเบอร์แหละพี่น้องเนาะ แต่ดูกับ เลขเบอร์นี่ก็คือ ไปได้คือเก่า คือดวงจันทร์เขาก็รวยรายวันเขาก็ไปได้เขาก็บ่ได้นั่น เดี๋ยวเรื่อง ที่เว้ามา ปู่ที่ซอยเอง ซอยเต็มที่ ห้าหนึ่ง สามเก้า สบายใจได้เลย สามเก้า หกห้า ปู่ใหญ่ไปเบิ่งแล้วที่อยู่กุศะเห็นแล้ว ปู่ใหญ่สิกู้ให้แล้วเด้อดวงจันทร์เอ้ยสำบายใจโลดเด้อ ห้าสี่ ห้าสี่ วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่ สามสี่วิ่ง กลมเด่นกลมเน้นสามสี่ ร่องสามเก้า เสียงไม่ออก แห่เขาพันก่อนแล้ว ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด เสียงแห่เขาพันก่อนแล้วเสียงของดังละ ป้องป้องละ ปู่ขุน เสียง ของเขาพันก่อนเด้อพี่น้องอ่ะมาเบิ่งเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอแคปหน้าจอเสียงมันสิดังไกลเข้ามาแล้วเสียงของก็บ่รำคาญปานใดดอกเนาะ ป้องป้องเป่งเป่งเอา เฉพาะกิจก็มีจัดเลยรวบรัดเวลาจอเข้ามาแล้วเสียงก็ดัง เฉพาะกิจก็หกเอ้ยเก้าหกศูนย์หก หกเจ็ดสองเก้า สี่ห้าสามศูนย์เก้าศูนย์วิ่ง เก้าหกกลมเด่นเก้าหกล่องสี่ห้าพิเศษสองสามหนึ่งห้าสามหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งศูนย์วิ่งสองสามกลมเด่นสองสามล่องหนึ่งเก้า ปกติเก้าหก สามหก สองหกสองหกห้า หกแปดสามศูนย์แปดเจ็ดวิ่ง เก้าหกกลมเด่นเก้าหกล่อง หกแปด วี ไอ พี สามสี่สามสองศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งสามเก้าหกห้าห้าสี่วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ล่องสามเก้า มื้อนี้ก็ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนลำลำรวยๆเด้อบุญกับบ้านปู่ก็แล้วพอดีมื้อนี้ก็สิเทศพระเวทสิบสามกันกันละพี่น้อง สวยจักหน่อยนี่ก็ได้เพิ่นกำลังแห่เขาพันก่อนให้ เอฟ ซี ทุกกูทุกคน โชคดีกันเด้อลำลำรวยๆกันเงินน่องท่องไหลเงินไหลน่องท่องไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน เอฟ ซี ผู้ติดตาม ปู่ขุนตามติดตามส่องสิบหกพารวย channel ส่องตาคุณพารวยของปู่มีสองส่องเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนอย่าขามโฆษณาเด้อเบิ่งโฆษณาให้ปู่แน่ส่องหน่อยๆเลขแม่นแม่นหวยแม่นแม่น เล่าก็แตกก็ต่อกันสองมือเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเขาติดตามก็สิเห็นเนาะสิหูเนาะสิลำสิรวยกันล่ะครับ เล่านี่บ่ทันเห็นผู้ใดคอมเมนต์มาเลยว่าเป็นจังไดจังได ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามโชคดีโชคๆมันๆกันเด้อลำลำรวยๆกันรวยไล่วันกันพี่น้องสวัสดี